สวัสดีครับตะกร้อในสนามเหลี่ยมสองหนึ่งนะฮะชิดบางพลีน้อยนะครับเสื้อแดงนะต่อสองหนึ่งนะฮะตีสวนเบนกับน้องปอนสวนเบนนะในเหลี่ยมนะสงครามแปรสงครามแปรนะครับถือว่าแปรจังหวะหนึ่งสองสามได้หมดนะครับนี่ฮะถือว่าแหมเป็นเหลี่ยมขั้นเทพเขาเล่นกันนะครับตอนนี้ชิดก็เนี่ยกระโดดมาแล้วก็ออก
อ่ะ
ตะกร้อดีนะเอาจังหวะต้ม
เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับเราอยู่กันที่สนามโรงไม้อัดบางนานะครับ เป็นตะกร้อสองหนึ่งนะครับเจ้าชิดบางพีนะครับ ต่อเจ้าตีกับเจ้าปอนสวนเบนนะครับสองหนึ่งนะครับ เป็นตะกร้อสงครามแปรนะครับฉายแปรล้วนๆนะครับ
หนึ่งนะปอน
เสือแปรข้ามแปรนะครับ
ล้วนนะครับบอกไว้ก่อนนะสงครามแปร
เจ้าชิดบางพีต่อสองหนึ่งนะครับ
นะครับ
ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับทั้งสิบเจ็ดท่านนะครับ เอาละครับสบายอ่าสวัสดีครับสปปลาวชัดเจนดีขอบคุณมากครับ คุณคำมณีนะครับ เท่าชิดผู้เจ้าชิดบางพีต่อสองหนึ่งนะครับเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามแปรนะครับ
บางพีขึ้นนำนะ
แปรเท่านั้นนะครับ เจ้าตีเปิด ยกแปรเข้าไปลูกสองเจ้าชิดเปิดหนึ่งยกขึ้นมา แปรกลับมาเจ้าตีเปิด เจ้าปอนเปิดเอาแปรหยอดไม่ข้ามโอ้โห
อาละสวนเบนนะสวนเบนฆ่าตัวตายนะครับแม่
ครับเจ้าปอนเปิดหนึ่งอ้าวเสียแล้วนะครับโอ้
ผมไม่นอง
ทักทายสมบัติช่างเหล็กนะครับ
ได้อยู่สอง
โชคใจสี่เป็นยังไงบ้างเอ่ยตอนนี้
กับปั้มไป
เปิดหนึ่งเจ้าตีว่าไงเจ้าตีแปรกลับไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งแปรกลับมาเอาไม่ข้าม ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนำท่านเข้าสู่สนามลงไม้อัดบางนา หนึ่งต่อสามนะครับเจ้าปอนเสิร์ฟไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเจ้าชิดแปรกลับมาเจ้าตีเปิดเอาเจ้าปอนยกเอายกล้นไปแล้วอีกโอ้โหเอาแล้วครับไล่มาแล้วครับตอนเนี้ย
โคตรน่าลองเลย อโทษทีครับ ชัดชินาวังโสเอสซีสวนเบนกับพี่ไทยครับแม่
สองต่อสามเลยนะครับเอาเสิร์ฟไปเอาเปิด
ยืนอยู่ข้างขอบ สังเกตไหมครับ
เอายก
สนามครับ
เอาแปรกลับมาออก
อ่านี่แหละครับ
เอาแล้วครับ
ก็ต่อสองหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ธรรมดานะครับ สายพี่สายสายครับมีอะไรเดินมาบอกคุณชาติหน่อยชาติสวนเบนเขาถามหาคิดถึง อ๋อชาติสวนเบนก็บอกว่าพี่สายก็คิดถึงเหมือนเดิมเด็กๆเขาหาไปรอละสามคนนะ
เอาทักทายเจ้าชีโร่นะครับ
ก็ทักมาบอกนะครับ พี่สายพี่สายอยู่ข้างขอบสนามอยู่ข้างน้องปอนสังเกตได้นะครับ
สามต่อสามครับปอนเสิร์ฟไปเอาเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอาโดดแปรเจ้าปอนเปิดยกเอาเจ้าปอนโดดแปรเหมือนกันเอาแล้วครับเจ้าชิดรับ
สาม หยอดนะ แต่นะมีกระโดดได้นะไม่ว่ากันนะ
เอายกเข้ามาเจ้าตีเปิดหนึ่งเจ้าปอนยกเอาลักไก่ลูกสองเอาได้แต้มโอ้โห
มันอยู่ที่เหลี่ยมนะตะกร้อ
ชัด ทักทายสมบัติชัดเจนเอาทักทายคุณสมายอยู่มาเลนะครับ เราอยู่กันที่สนามรวมไม่อัดบางนานะครับฝั่งสองคนเป็นเจ้าตีสวนเบนกับเจ้าปอนสวนเบนนะครับฝั่งเสื้อแดงเป็นเจ้าชิดบางพีนะครับ เสิร์ฟแปรข้ามแปรเท่านั้นนะครับ
แต่ก็เรานะคุ้นหน้าคุ้นตาทั้งนั้น อ่าต่อเนี่ยนะเอาเอาหรือว่าแต้มแหมนิดนิดหน่อยนะครับ ตลาดหุ้นก็เพี้ยนหรือเปล่านะไม่ว่ากันนะ เอาละวันใจหรือเปล่า
สามต่อสี่นะครับเจ้าชิดเสิร์ฟมาเจ้าตีเปิดหนึ่งเอายกเอาลักไก่ลูกสองไปแล้ว เจ้าเจ้าชิดเจ้าชิดโดดเจ้าตีเปิด เจ้าปอนยกเจ้าปอนแปรกลับไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งยกเข้ามา
อาปอน
เอาเปิดหนึ่ง
อาปอนสองไปแล้วก็ไงอาปอน
เอาโดนโดดเอาเจ้าปอนโดดเหมือนกันโอ้โห
เหลี่ยมใหม่แล้วเหลี่ยม
เอาแล้วครับ
เอาละครับแต้มนะ หาถือว่าไปเรื่อยๆนะ สี่ต่อสาม
สี่ต่อสามนะครับเอาเสือไปชิดเปิดหนึ่งเอายกเอาเจ้าชิดโดดมาเจ้าตีเปิด
เอาน้องปอนทำไงเอาน้อง
เอาปอนเจ้าปอนเจ้าปอนแปรเอาเจ้าชิดยังได้อยู่เอาแปรกลับมาโอ้เอาโห
ขยับหนีไปอีกแต้มแล้วจ้า
เอาทักทายทั้งสี่สิบแปดท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามโลไม่อัดบางนานะครับ เจ้าชิดบางพีต่อสวนเบนนะครับสองหนึ่งในเหลี่ยมแปรล้วนๆนะครับ ทักทายทั้งห้าสิบเอ็ดท่านนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้าง ผู้จำหน่ายสีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างย่านประชาอุทิศทุ่งคุนะครับ ห้าต่อสามนะครับเอาเสิร์ฟไปเอาเจ้าเอายังอยู่
เอามาตีหนึ่ง
เอาตีเปิดเอาเจ้าปอนเจ้าปอนว่าไงเอาเจ้าปอนหยอด เจ้าชิดยังดัน เอาโดด เจ้าปอนเปิดหนึ่ง ว่าไงเจ้าปอนโดดเหมือนกันเอาเจ้าชิดเปิดเอาเอาแล้ว ทักทายป๋าแดงนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับป๋าแดง
บางนาก็
พรุ่งนี้เจอกันสนามบาบอลชัยสี่
สบายเหมือนกันนะฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแชร์ด้วยนะครับ ทักทักทายคุณจตุรงค์นะครับอุดรชัดเจนครับขอบคุณมากครับที่แจ้ง
ตลาดทุ่งนะก๊อฟบางพลีเดินเดินให้ชิด ชิดบางพลีน้อยหรือว่าไอ้หนุ่มนาเสถียรเรานะครับก็เรียกว่าตะกร้อเหลี่ยมต้องหัวอย่างนี้นะครับ
เอาแล้ว
ก็ต้องเฮ็ดเสียงเอง
เอาแล้วครับตอนนี้ ราคาปั่นป่วนแล้วครับ
เลยครับขึ้นมาเต้ย มานะครับถือว่าตลาดหุ้นละอุเรียบร้อยเลยนะฮะ ชิดบางพลีน้อยนะปล่อยแต้มหรือเปล่าแต่ว่าตีปอนสวนเบนก็ย่อยๆนะบอกไว้ก่อนนะเพราะเหลี่ยมต่อสองหนึ่งนะฮะ
ขานอกมีอยู่ที่สองสามหมื่นนะครับ สองหมื่นไม่อยู่นะครับขานอก เราอยู่กันที่สนามโรงไม่อาจบางนานะครับจัดโดยโปรโมเตอร์
เมาละห้าวนะฮะ
โปรไทยนะครับ
มาแล้วไปกันเรื่อยๆนะครับถือว่าแหมนะ แต้มนะครับหกต่อสามสองหนึ่งนะฮะ สวนเบนขึ้นนำนะครับแต่ว่าน้องปอนเป็นลูกเสือมาบอกไว้ก่อนนะครับ
หกต่อสามนะครับ
เอาเสือหยอดไปเฮ้ยเอาชิดหนึ่งเอาโอ้โห ชิดบางพลีน้อยเยียนแต่ว่า ข้ามมาได้นะฮะ
สามต่อหกนะครับเจ้าชิดตามอยู่นะครับแต่ก็ยังเล่นเสมอเจ้าชิดอยู่นะครับเอาเปิด เจ้าปอนยกเข้าไปเจ้าปอนโดดไปเอ้าเจ้าชิดยังอยู่เอ้า เอาโดดมาเจ้าปอนเปิดหนึ่งเอายกเจ้าปอนแปกลับไปข้างหลังเจ้าชิดเปิดหนึ่ง ยกเอาโดดมาเอาเปิด ยก เอาแปกลับไป เอาละครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับตะกร้อตะกร้อเสิร์ฟแปรข้ามแปร เอาเรียบร้อยโอ้โห
เนี่ยนะทักทายกันได้นะบรรดา เอฟซีกีฬา
ทางการทางเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับทั้งห้าสิบท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับ นักกีฬาสัญจรเตะแอดมินสัญจรไหลสดนะครับ
เรื่อยครับแต้มหรือว่าแหมนะ
หกต่อสามเอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเจ้าโดดมาเจ้าตีเอายังอยู่เอาต้นไม้
ว่าเสียนะโดนไม้เสียนะสนามตะกร้อโรงไม่อาจเรานะฮะ
โดนใบไม้นะครับดูฟอร์ม
เอานะไปเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ครับเจ้าปอนสวนเบนนะครับ
สามต่อหกนะอาชิต
เอาเสิร์ฟมาเปิด
แปหนึ่ง ปอนหนึ่ง
อ่านะครับ
ปอนสองข้าม
เอาเจ้าชิดเปิดหนึ่งยกเอาโดด เจ้าตีเปิด เจ้าปอนแปรกลับไปเอาเจ้าชิดวิ่งแล้วโอ้โห ใช่ครับ ใส่เสื้อเบอร์เจ็ดเนี่ยน้องปอนนี่ครับที่จับคู่กับเจ้าอาร์ตท่าเรือที่ได้ถ้วย ตะกร้อที่ไทย พี บี เอส นะครับ นี่นะครับเจ้าปอนสวนเบนนะครับ ทีมงานสวนเบนนะครับหันหลังมาเนี่ยครับปอนตีสวนเบนนะครับ
ก็ถือว่ามั่นใจในฝี
ทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางบ้านทั้งห้าสิบห้าท่านนะครับที่ติดตามอยู่ตอนนี้
ครับ
หกต่อสามเอาเสือไปเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอายกเจ้าชิดโดดมาแล้วเอาเจ้าตีเข้าไปทันเจ้าปอนเปิด เอาโดดไปข้างหลังเอาเจ้าชิดยังทันอยู่เอาว่าไงเจ้าชิดแปรกลับมาเจ้าตีเปิดหนึ่งเจ้าปอนยกเจ้าตีเจ้าเอา เอาแล้วยังอยู่ยังอยู่เจ้าตีชิดโดดมาเอาเจ้าตีเจ้าปอนโอ้โหยังโอ้โหเสียแล้ว สามต่อหกนะครับ เจ้าตีเสิร์ฟ เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
อ่ะต่อเนื่องนะครับหกต่อสามนะเอาน้องปอนสอนเบนเอาเสิร์ฟแรงไปแต่ก็ออกนะครับ
เอาออกนะครับ
บรรยายไม่ ขาดสายครับขออนุญาตถ่ายคลิป TikTok นิดหนึ่งนะครับ
โอ้แบ่งไง เอาเสิร์ฟมาเจ้าตีเปิด เจ้าปอนยกเข้าไปเจ้าปอนว่าไงยอดทันไม่ทันยังเจ้าชิดยังทันอยู่เอา โอ้โห เจ้าชิดแต้มไล่มาแล้วครับเป็นสี่ต่อหกแล้วครับห่างกันสองแต้ม ทักทายปางงอนะครับทองใสคู่ตานนนะครับทักทายเจ้าบังนะครับบังสุรินนะครับผู้จำหน่ายข้าวหอมมะลิจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ข้าวหอมมะลิหุงขึ้นหม้อตาบังสุรินนะครับจำหน่าย ตามสนามตะกร้อนะครับใครสนใจติดต่อได้นะครับที่บังสุรินนะครับข้าวหอมมะลินะครับ นำมาจากจังหวัดสุรินทร์โดยตรงนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งหกสิบหกท่านเราอยู่กันที่สนามรวมไม่อัดบางนาในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาว สี่ต่อหกครับเจ้าชิดเซอร์ไปเจ้าตีเปิด เจ้าปอนว่าไงเจ้าปอนว่าไงเจ้าปอนมาข้างหลังเจ้าชิดยังทันนะครับ อ้าวเจ้าเจ้าชิดโดดเจ้าตีเปิด เจ้าปอนเจ้าปอนโยนมาข้างขวาโอ้โห ออกล้อฟรีนะครับ ไม่มีไม้กวาดมากวาดทรายหน่อยนะครับ เจ้าหน้าที่สนามอยู่ไหนเอ่ยเอาไม้กวาดมากวาดทรายหน่อย ทักทายทั้งเจ็ดสิบเอ็ดท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับ เอาเซิร์ฟมาเจ้าชิดเปิดเจ้าชิดว่าไงโดดไปโอ้เอาแล้ว ทักทายเจ้าต้นนะครับต้นโคราช อยากกินปลาไหลแหละเจ้าต้น
อาแล้วปอน
ป้าป๋าอยากกินปลาไหล
นะเมื่อกี้ก็ไป ติ๊ก
โอเคโอเคอ่ะ
ต่อเนื่องนะ
สี่ร้อย
ขยับหนีไปเจ็ดต่อสี่นะครับ
เอาละครับมีเจ้าโอ๊ตปีเจ้าโอ๊ตสามสิบสองนะครับมาเลี้ยงสปอนเซอร์นะครับขอบคุณนะครับ เจ้าโอ๊ตพัฒนาการสามสิบสองนะครับ สนามไหนครับสนามรวมไม่อาจบางนานะครับตรงถนนสัมภวุฒินะครับ
เสียงป๋าอิ๋วนะแอดมินป๋าอิ๋วนะถือว่า
เจ้าชิด
เมาสปอนเซอร์
เสิร์ฟไปเจ้าปอนเปิดหนึ่งเอายกเจ้าปอนว่าไงแปะกลับมาเจ้าชิดเปิดหนึ่งเอาว่าไงเจ้าชิดโดด โอ้โห โดดแปรออก มีปลาไหลสองโลโอ้โหถ้าอยู่ใกล้นะเสร็จเลยนะปลาไหล
แม่ป๋าอิ๋วมีเสียงนะไม่รู้ว่าอยู่ฝั่งไหนนะป๋าอิ๋วเรานะ ป๋าอิ๋วนะ สถานการณ์กำลังไปนะมาเดี๋ยวสุชาติตำมา
เอาเสือมาเปิด ยกเจ้าชิดว่าไงแปรกลับไปเอา โอ้โหเจ้าตียืนขาไตชะงักว่างั้น
ฝั่งสองตีกับปอนบินหลับหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอาเนี่ย
ทักทายอาจารย์วิรัตสุวศรีนะครับ วันนี้ ป๋าอยู่ก็ไปนู่นนะครับสนาม ปีนังเสร็จแล้วก็มาลงไม้อัด เอาเจ้าชิดเตอไปเจ้าตีเปิดหนึ่งเจ้าปอนเจ้าปอนว่าไงโดดยอดเรียบโอ้โหไม่ข้าม
ห้าต่อ
ห้าต่อเจ็ดนะครับโอ้โหแต้มห่างกันสองแต้มแต่เจ้าตีเปิด เจ้าปอนว่าไงเจ้าปอนว่าไงแปรยอดเอา เจ้าตี เอาโยด โอ้เรียบร้อยดีเอาแล้วครับตอนนี้ชิดปูเจ้าชิดบางพีไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็นหกต่อเจ็ดเอาแล้วครับความมันบังเกิดแล้วครับช่วงกลางกลางเกม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเราอยู่กันที่สนามโลไม้อัดบางนา
เจ็ดนะ บางวีนะออกลูกเสือมาเสือแทงไป
เอาเปิดเจ้าปอนว่าไงเจ้าปอนว่าไงแปรยอดโอ้โห
ไม่ข้ามนะถือว่าน้องปอนสองลูกนะแต้ม ว่ามามาเรื่อยๆนะฮะ ครับ ใส่มะกอกนะ ช้าเป็นลูกมะขามนะสายห้านะครับ
อยู่ที่สนามโลไม่อาจบางนานะครับ เจ็ดต่อเจ็ดแล้วนะครับแต้มเท่ากันนะครับเอาแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เอา เปิด โอกเจ้าชิดโดด เจ้าปอนเปิด เอาปอนแปรกลับมาเจ้าชิดเปิดติดยกเข้าไป เรียบร้อยเอาแล้ว
เอาสามไปสองร้อยกินใจนะ เขาต่อสองเกมเสมอ
กินใจด้วยสำหรับท็อปบางพีนะ แปดต่อสี่เสิร์ฟไปเอาตีหนึ่งเอาปอนไปแล้วไงแล้วไงเอาปอนมาข้ามมา
เจ้าชิดเปิดเอายกเข้าไปเจ้าชิดว่าไงโดดแปรไปแล้วเจ้าตี เจ้าปอนยกมาเจ้าปอนมาข้างหลังเอาเจ้าชิดเปิดยกโดดแปรไปแล้วเจ้าตีเปิดยกโดดบ้างเหมือนกันโอ้โห เอาโดดไปเจ้าตีว่าไงยังอยู่เจ้าปอนเอาแปรกลับมาเอาแล้วเอาแล้วเจ้าชิดโดดแปรไปเจ้าตีเปิด เอาครับเจ้าตีแปรกลับมาก่อนเจ้าชิดเปิดหนึ่งยกเอา โอ้โห แล้วก็แต่แต้มตามมาสามต่อหกนะครับตอนนี้ไล่แซงนะครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าถนัดซ้ายหรือถนัดขวานะครับเจ้าชิดบางพีนะครับได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ
อันนี้ครับตะกร้อเกมสิบสองนะน้องใจเย็นครับอย่าเพิ่งดีใจนะฮะนักกีฬาบาดเจ็บแพ้หมดนะครับบางยายนะบอกไว้ก่อน
เก้าต่อเจ็ดแล้วนะครับ
บางพีน้อยขยับขึ้นนำสองแต้ม
เจ้าชิดเติมไปเจ้าตีเปิด
ไปตี ปอนทำไงน้องปอนทำไงน้องปอนเอาน้องปอนแปรสูงมา
เจ้าปอนว่าไงเจ้าปอนมาข้างหลัง เอาเปิดหนึ่ง
มายังไงยังไงชิดยังไง
ว่าไงเจ้าชิดโดดไปแล้วเจ้าปอนเปิด
เอาปอนหนึ่งปอนสองมาแล้วไงน้องปอนปอนแปรตีเหลี่ยม
เจ้าปอนว่าไงเจ้าปอนหยอดมาเอาเจ้าชิดยังทันโอ้โหไม่ทันนะครับ
อ่านะครับถือว่าแหมได้สู้นะครับเหลี่ยมนี้นะ คิดแปดน้ำหนักสองหนึ่งนะถือว่าเป็นเหลี่ยมนะครับของบางพีล้วนนะ มีกำลังนะสำหรับทีมงานค่ายสวนเงินนะ เจ็ดต่อเก้านะครับ มาเอาละชิดเทียมนะ แต้มเลยว่า
ทักทายทั้งแปดสิบสี่ท่านนะครับเราอยู่กันที่สนาม
แปดต่อเก้านะน้องปอนน้องปอนเสิร์ฟมานะเอาชิดหนึ่งชิดสองไป
แยกโลไม้อัดบางนานะครับ เอาเปิด ว่าไงเจ้าชิดโดดไปแล้วเจ้าตีโอ้โห
ตียาวสองเวนนะจะแปรแรกไม่โดนปลายนะเข่านะฮะเสียนะเพราะเหลี่ยมนี้เป็นสงครามแปรนะแปรล้วนๆนะ
เจ้าตียืนรอลุ้นอยู่ลูกไปชะงักตรงนั้น ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามในเพจนะครับทั้งแปดสิบกว่าท่านนะครับ เก้าต่อแปดนะครับ
นะถือว่าแต้มเดียวนะไม่ไกลกันนะฮะอาชิตบางพีออกลูกเสิร์ฟน้องเสือแดงไปตีเปิดหนึ่งอาปอนทำไงน้องปอนทำไงอาปอนแปลมาเอ้ยชิดเปียมา
เอาเจ้าตีเปิด ตก เอาโดดมาเหมือนกันเอาเจ้าชิดโอ้โห
ถือว่ามี
ชิดบางพีเล่นเก่งและหล่อมากเหมือนดาราที่ยกให้เป็นออสตาวงการตะกร้อสายเถื่อนขอบคุณมากครับ
ก้าวตลับแปรกระโดดเลยเป็นชาวช่องโอ้โหได้จอเจริญทรัพย์ทองนะฮะ ก็ช่วงนี้
เจ้าชิดบางพีอ่ะจริงๆแล้วนะ
กีฬา หน้าตาดีนะ
ใครเข้าไปดูนะครับเป็นนักร้องด้วยนะครับ หนุ่มนาเสถียรนะครับเชื่อถ้าชื่อเฟซจำไม่ผิดนะครับ
ต่อเก้าเอาปอนเสิร์ฟมาก็เสิร์ฟเดี่ยมดีนะ
หนุ่มนาเสถียรนะครับเป็นนักร้องด้วยนะครับ
เราคิดว่าไงปอน
เจ้าชิดบางพีนะครับ
แปรก็ได้มาตีเปิดแปรไป
เจ้าชิดบางพีน้อยเป็นนักร้องนะครับ แต่ชื่นชอบกีฬาตะกร้อนะครับถ้า ถ้าดูในเฟซ ส่วนตัวนะครับ หนุ่มนาเสถียรนะครับ พิมพ์เข้าไปใน YouTube หรือ Google ดูนะครับว่าอยากฟังเพลงหนุ่มนาเสถียรนะครับจะขึ้นมาเป็นรูปชิดบางพีนะครับ
ถือว่าไปเรื่อยเจ๊นางเล่นราคาดีกว่าทุกคนเลยนั่นเนี่ย เก่งบ้านมะม่วงนะ
ร้องเพลงก็เพราะนะครับหน้าตาก็ดีหล่อเหลาเอาการ
อ่าบางทีคอมเมนต์นะคือหน้าเฟซมันคอมเมนต์ไม่วิ่งนะบางทีนะครับ
ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับไม่รู้ว่าถนัดขาไหนแน่นทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเจ้าชิด
ต้องรีบก่อนเรียกทายกันไม่ว่า มากน้อยก็ถือว่านะฮะถ้ามันวิ่งขึ้นมาตลอดก็จะได้อ่านในคอมเมนต์นะก็จะจากสนามแล้วก็โรงไม่อัดสำนักงานเขตบางนานะครับบรรยากาศยามเย็นนะตอนนี้ก็
เอาทักทายคุณจับนะครับ
นะบรรยากาศยามเย็นตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งนะฮะ
รอจะบีบข้อกัน
เก้าต่อแปดนะครับ งานชิดบางพีน้อยจะออกลูกเสิร์ฟนะครับ
เก้าต่อแปดนะครับ เจ้าชิดน้อยเสิร์ฟไป
เอาชิดเสิร์ฟมาเสิร์ฟแดงไปตีเปิดแปรไปบอลมาทำไงนะปอนแปรข้ามมา
เอาเปิด เอายก เจ้าปอนแปรกลับมาเจ้าชิดเปิด ยกเอาโดดแปรหยอดโอ้โห
อาราชิดบางพีน้อยก็มีเหลี่ยมช็อตเหมือนกันนะ ข้ามลูกเหลี่ยมไอคิวดีมากนะ ข้ามนะ เอาละมีแรงแต่หลังหุ้นก็หวังว่ากันครับ
แปดต่อเก้านะครับเจ้าปอนเสิร์ฟมาเจ้าชิดเปิด
เก้ามาน้องปอนน้องปอนเสิร์ฟมาเสิร์ฟดีนะขอโทษนะเหลี่ยมเสิร์ฟนะ
ยังอยู่นะครับเจ้าชิดว่าไงโดดอีกแล้ว
ไป เอาปอน
เจ้าปอนเปิด
เอาปอนสองเอาปอนเลี้ยงมาแล้วแปรหยอดอ้าว
เจ้าปอนว่าไงโดดเหมือนกันหยอดเจ้าชิดยังทัน
ได้นะเอาปอน
เจ้าปอนเปิดเจ้าปอนว่าไงปอนหยอดโอ้โหหยอดจากหน้าเจ้าชิด
ปอนสอง หยอดนะ แล้วก็
เจ้าชิดโดด
แปรเหมือนกันนะเอาเยี่ยมโลก
เรียบร้อย
ก็ลงนะโอ้แปรกระแทกสุดท้ายสุดของปอนสองเบนนะ แต่ว่าช็อตนี้ต้องให้ชิดบางพีน้อยเป็นนะ แต้มนะครับ
เก้าต่อแปดนะครับเจ้าชิดบางพีน้อยนำอยู่นะครับเอาเสิร์ฟไปเอา
เก้า โอ
โอ้้โหเสิร์ฟพัดเน็ต
ถือว่าช็อตเมื่อกี้นี่ชิดบางเป็นน้อยเสิร์ฟดีเหลือเกินนะพัดเน็ตลงฝั่งขอบ
เอาแล้วครับ
แม่ได้เหลี่ยมดีมากนะช็อตเมื่อกี้นะ สิบต่อแปดนะครับ
สิบต่อแปดแล้วนะครับ
อาชิตเสิร์ฟแดงไป
เสิร์ฟไปเอาเปิด
หนึ่งปอนสอง
เจ้าปอนปอนแปรกลับมา ออกโอ้โห
ว่านักกีฬาแต้มเดียวนะตอนนี้นะครับช่วงท้ายปลายเกมนะครับ
เอาเปลี่ยนฝั่งนะครับเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ฝั่งนู้นเจ้าปอนสวนเบนกับเจ้าตีได้สองแต้มนะครับ โดนล็อกหกนะครับ เจ้าชิดไล่มาตั้งแต่สามแต้มตอนนี้แซงนะครับลูกเดียวเกมไม่เกม
สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ
เกมสิบสองป่ะ เกมไม่เกมนะครับเจ้าชิดเสือไปเจ้าตีเปิด อยู่ที่เจ้าปอนนะครับ เอามาหลังเอาเจ้าชิดยังทันอยู่เอาแล้วโดดแปรอีกแล้วเอาว่าไงเจ้า
สองมาเพียงไหม
เอาโดดมาเหมือนกันเอาเจ้าชิดยังทัน เอาโดดไปออกโอ้โห
ถือว่าแม่นะช่วงท้ายปลายเกมสวนเป็นช็อตนะฮะพลาดกันง่ายๆนะฮะ
แปดต่อสิบเอ็ดนะครับ
ต่อสิบเอ็ดนะครับ แล้วไงจ้าลูกบอลน้องปอนเปิดไม่ได้น้องปอนน้อง
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิด
หนึ่ง
ว่าไงเจ้าชิดโดดไปแล้วเจ้าตีเปิดเอาเรียบร้อย
สวนเป็นเพียงเลยนะช็อตเมื่อกี้นี้นะฮะโดนลูกแปรกระโดดนะหลงเหลี่ยมหรือ แมตช์พอยต์ครั้งที่สองของชิดบางพลีน้อยนะครับเจ็ดต่อแปดนะครับ
เอาเสิร์ฟไปเปิด อ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับชิดบางพลีน้อยนะ
จบเกมครับชิดบางพีน้อยเอาชนะเจ้าปอนกับเจ้าตีสวนเบนไปที่สกอร์สิบสองต่อแปดนะครับโอ้โหทักทายเจ้าต้นนะครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี กีฬา
ขจิตนะครับ แต่จิตเสรีไทยนะครับจบไปแล้วนะครับ
สดคลิปหน้านะครับสำหรับคลิป
ปอนสวนเบนกับเจ้าตีแพ้ให้ชิดบางพีน้อยไปด้วยสกอร์แปดต่อสิบสองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาติดตามนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับสวัสดีครับ